อันนี้เรามาจากฝั่งไทยเรามาลงรถบัสตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็มาถึงหน้าด่านฝั่งลาวแล้วก็เอาอันนี้นะ เราต้องกรอกใบขาเข้าก่อนนะครับ โดยจะมีโต๊ะของเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ มาแจก เราต้องเขียนก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เขียนเราจะได้เสีย 40 บาทในตรงตู้นั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปตรวจเอกสารก่อน เดินออกจากตรงนั้นแล้วก็มาซื้อซิมตรงนี้นะครับ
นี่มันมีหลายราคาเบิ่งเอาโลด นี่เนาะ 3,100
เราขึ้นรถประจำทางจากด่านท่านาแรงนะครับผม 10ไปตลาดเช้านะทุกคน 18,000 กีบนะครับ นี่นะครับผมเดินทางมาจากด่านลาวแล้วนะครับ โดยรถบัสนำหมายเลข 157 นะครับ ค่ารถบัสก็ 18,000 กีบนะครับ 18,000 กีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 30 บาทนะครับผม เราก็จะมาถึงตลาดเช้านี้นะครับ นี่บริเวณคิวรถตลาดเช้านะครับ
ออกแล้วเดี๋ยวออกแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปที่พักก่อนนะครับ ผมไปหาโรงแรมก่อนนะ ตรงนี้คือบริเวณตลาดเช้านะครับ เฮ้ย ขึ้นไปนั่งอยู่ส่วนตรงนี้จะเป็นคิวรถบัสนะครับ กลับประเทศไทยนะครับ ไปถึงอุดรแล้วก็หนองคายนะครับ ข้ามไปอุดรหนองคายนะครับ มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะทุกคน ใครที่จะกลับประเทศไทยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นไปแล้วหม่องนี้คืออีหยังครับ แม่อันหม่องนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังอะครับ
อันนั้นตลาดเช้า
อันนี้ตลาดเช้าบ่ครับ ครับขอบคุณครับ อันนี้คือตลาดเช้าครับผม จะก็ขายของทั่วไปเลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ากระเป๋า เสื้อผ้า คืองามแท้พี่น้อง งามบ่ครับ จะมีหลายชั้นอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างบนนะ ข้างบนจะเป็นพวกขายทองคำนะครับผม ขายทองขายเครื่องประดับนะครับเพชร เราจะขึ้นไปอีก ข้างบนไม่มีนะ ข้างบนร้านไม่เยอะนะครับ ไม่ขึ้นไป ร้านปิด ส่วนมากจะปิดนะครับ เราก็จะเดินทะลุอีกฝั่ง ข้างล่างเป็นเสื้อผ้านะครับโซนข้างล่างเสื้อผ้านะ วันนี้เวลา4 โมงเช้านะครับ บริเวณถนนประตูชัย ตรงนู้นประตูชัยทุกคนไป อันนี้คือระหว่างทางจะไปห้องพักนะครับ ของผมเลือกห้องพักที่เป็นแบบห้องรวมนะครับ ห้องรวม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ ภายในห้องว่าเป็นยังไง ที่พักที่เดิมกับตอนผมมาครั้งก่อนนะครับ พูดถึงต้นไม้ก็เยอะดีนะครับ ในเมืองนะครับ อันนี้เป็นในเมือง นครหลวงเวียงจันทน์นะครับร่มรื่นอยู่นะครับทุกคน โรงแรมที่ผมจะพักวันนี้นะครับผมเป็นโรงแรมสายลมเย็นนะครับทุกคน ชื่อโรงแรมสายลมเย็นนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นโฮสเทลนะครับผม เดี๋ยวไปติดต่อห้องพักก่อน สบายดี ห้องพักหนึ่งคืน
เดี๋ยวไอ้ได้เฮ็ดไอ้ได้จองอยู่บ่
บ่ได้จอง
บ่ได้จองเนาะ แล้วอ้ายอยากได้เป็นห้อง
ห้อง
แชร์หรือว่าห้องส่วนตัว
ห้องแชร์ครับ
เดี๋ยวค่าห้องนี่อ้ายจะจ่ายเป็นเงินบาทหรือว่าเงินกีบ
เป็นเงินบาทจักบาทอ้าย
ห้องหนึ่ง 200 บาท
ครับผม เป็นเงินบาทครับ
โอเค ตัวนี้เป็นใบเสร็จ
ครับ
ขออนุญาตเลย เดี๋ยวประมาณบ่าย 2อ้ายย่างเข้ามาแล้วเอาตัวใบเสร็จตัวนี้มาผูกกระแจอยู่เคาน์เตอร์เลย
ครับผม เราจะไปเที่ยวกันนะครับผม เช็คอินบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ 4 โมงครึ่ง จะพาทุกคนไปเที่ยว ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ร้านเดิมครับ 200 บาทนะครับผม ไม่ยากนะทุกคนมาเที่ยวลาวครับ เป็นภาษาวัฒนธรรมใกล้กับคล้ายๆกับประเทศไทยนะครับ มันเลยดูง่ายนะทุกคน พูดไทยภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาอีสานก็ได้ เช่ารถจะอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน คือพักที่โรงแรมที่ผมพักนี่นะครับ มันจะมีที่เช่ารถอยู่ไม่ไกลนะครับ สะดวกสบายนะทุกคน ถ้าใครมานะครับ มันจะมีห้องส่วนตัวแล้วก็ห้องรวมอยู่นะครับ
ซื้อตั๋วรถไฟแนะนำถ้าไม่อยากไปไกลมากก็ไปซื้อที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์
อ๋อ
ไปดูรอบว่ามีรอบกี่โมงบ้างแล้วค่อยพี่ค่อยว่ากับผมอีกทีหนึ่งบางทีแบบว่าบางทีรอบเช้าหมด
ผมจะไปซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะครับทุกคน ซื้อตั๋วรถไฟไปวังเวียงก่อนนะครับ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับผม ใกล้ๆกับตลาดเช้านะทุกคน ตรงนี้ตลาดเช้านะครับ เราจะไปห้างสรรพสินค้า เราจะตรงไปนะครับผม ตรงนี้จะเป็นห้างเวียนเทียนเซ็นเตอร์นะทุกคน เป็นศูนย์การค้าตรงขายรถตรงนี้นะครับ ผมจะมาซื้อตั๋วรถไฟนะครับ รถไฟลาวจีนนะครับ นี่ทุกคน เราเดินเข้าไปซื้อตั๋วข้างในกัน พี่ อันอยู่นี่เพิ่นซื้อตั๋วเป็นเงินสดบ่ครับ เพิ่นซื้อตั๋วนี่เป็นรับเงินสดบ่ครับ เป็นรับเงินสด ราคานี่ส่ำกันกับเฮาไปซื้ออยู่สถานีบ่ครับ ส่ำกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้จะเป็นเวลาเปิดปิดให้บริการนะครับ ตารางเวลาเปิดให้บริการนะทุกคน นี่ทุกคน ผมเข้าไปซื้อตั๋วแล้วนะครับ อยู่ข้างใน แต่ว่าผมจะไปวังเวียงนะครับ ตรงขายตั๋วมีเฉพาะไปหลวงพระบางนะครับ วังเวียงเราต้องไปซื้อที่สถานีนะครับผม ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสถานีรถไฟนะครับ เพื่อไปซื้อตั๋วนะครับ อันนี้จะเป็นเวลาเปิดปิดนะครับทุกคน เวลาเปิดให้บริการขายตั๋วนะครับ นี่นะครับผม มาก่อนก็จะได้นั่งรอแบบนี้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ ก็ต่อคิว ผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะทุกคน นี่ครับ พรุ่งนี้นะครับ 8 โมงเช้า ผมซื้อมาราคาเงินกีบนะครับ 204,000 กีบนะครับ เงินไทยก็ 300 กว่าบาทนะครับผม ไป เราได้ตั๋วแล้วเราก็กลับไปเที่ยวในเมืองต่อครับ แล้วค่อยว่ากันพรุ่งนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือองค์หลวงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมที่อื่นต่อนะครับ ไปเที่ยวที่อื่นต่อครับผม สวัสดีครับ ขี่ไปขี่มาผมถึงแม่น้ำโขงเฉยเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขี่เนี่ยเส้นริมโขงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมบรรยากาศชมวิวกันครับผม สวัสดีครับทุกคน ผมก็พาทุกคนมาชมพระธาตุดำนะครับ หรือเจดีย์สีดำนะครับ เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่นะครับผม ตั้งอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ เมืองหลวงของประเทศลาวนะทุกคน ชาวลาวส่วนมากเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคเจ็ดหัวนะครับ แต่ไม่ทราบว่าผู้ใดสร้างนะครับทุกคน แต่ก็น่าเชื่อว่าคงสร้างขึ้นในราวทศวรรษนะครับ 22 คือตั้งแต่พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ย้ายเมืองหลวงมาจากหลวงพระบางมาสู่เวียงจันทน์ ซึ่งแสดงความเป็นล้านช้างอย่างแท้จริงครับผม อันนี้จะเป็นโดยรอบนะครับผม ของพระธาตุดำ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆ กันทุกคน เป็นก้อนอิฐแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีก้อนหินตกลงมาจากข้างบนอยู่นะครับ เนี่ย แบบนี้นะทุกคนนะ อีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะ พระธาตุดำ ส่วนประตูชัยอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลกันนะครับ อันนี้เป็นตลาดเช้า จากด่านแล้วก็มาลงรถตลาดเช้านี้นะครับ ไม่ไกลกันนะครับ เดินมาได้ทุกคน ภาษาลาวอ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอังกฤษยิ่งไม่ออกใหญ่เลยทุกคน และนี่ก็คือองค์พระธาตุดำนะครับทุกคน เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเซเว่นอีเลฟเว่น เข้าไปดูเซเว่นอีเลฟเว่นประเทศลาวกันครับผม จะเหมือนของบ้านเราไหมทุกคน ไป เหมือนของไทยเป๊ะเลย ขอบใจ โอ้ 8,500 นู่นน่ะทุกคน 8,500 รวยมาก 8,500 กีบนะครับ สรุปเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันกับประเทศไทยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอารถไปคืนก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย